สวัสดีครับผมจะมาเล่นเกมวาดรูปความไวกันนะครับซึ่ง
เดี๋ยวมาเงินเดือนออกสองร้อย ตอนแรกผมมีเงิน
วันนี้นะครับผม
สามร้อยห้าร้อยบาท
จะเล่นแบบห้านาทีนะ
เพราะว่า
ผมกาก
เงินเดือนผมออกเยอะนะครับ
<laughs> ผมกาก
คุณจะเอาอะไรครับ
ผมกากมากครับผม
สวัสดี เอาอะไรครับ โอ้ ไปเลยครับ
แต่เวลากี่นาทีอะถึงให้เราเล่นได้เนี่ย คุณ อยู่ในเซิร์ฟ
คุณจะเอาอะไร
คุณจอยอีคุณจอยอี
คุณจะเอาอะไรครับ
อะไรวะ in the in the อ๋อ
ขอคิดก่อนเลยครับ
คุณเข้ามาใน
ใหญ่ เออพิซซ่า
เวลา อ๋อ อ่ะ คุณเข้ารอบในกลางรอบ คุณเข้าในกลางชิบหายยังไงกู เออให้กูเด็กให้อ้าวไม่สวยแล้วไงแล้วกูทำยังไง เออวาดรูปยีราฟโอเค ซึ่งผมวาดรูปไม่ค่อยเก่งนะครับผมเคยพูดไป วาดยีราฟมันก็เหมือนกับ ผมว่าจุดอ่อนของตัวเองเลยครับ <laughs> ยีราฟเพื่อยีราฟมันปากมันอย่างเงี้ยเนี่ย <laughs> เฮ้ยยีราฟอะไรไว้นะอะไรของกูเนี่ย
จะอบอะไรวะ ไม่มีพิซซ่าเลยเนี่ย โอเค
นี่นะครับยีราฟผมแบบ
แล้ว
ผมวาดแนวสัตว์อย่างเงี้ยไม่เป็นไอ้พวกสัตว์คอยงคอยยาวอะไรมาเนี้ย ถ้าไม่เก่ง
จะเข้าไปอ่ะ
เดี๋ยวผมก็ไม่โปร
เอ้ยมีแมงสาบก่อน
ด้วย นี่
เอาไปทิ้งดิ
วาดเป็นอย่างนี้เลยมัน
ไอ้พวกนี้ ไม่เอาสิ่งที่มีขยะ ไปทิ้ง ทิ้งไปเลยนะ อืม ดีดมดมได้ค่ะ
นี่ครับจะเหลือแค่นี้นะครับเนี่ยวาดยังไม่เก่งมากเนี่ยยีราฟผมก็แบบนี้
เอา
ยีราฟผมนะครับเหมือนกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันดูปัญญาอ่อนมากเลยครับ <laughs> ปัญญาอ่อนนะโอ้โหรอบแรกก็เป็นผมเลยโอ้ยไม่รู้ว่าเราหน้าหรือไปแนะนำไว้ไหนแล้วอะครับ
พี่แบร์เล่นเกมวาดรูปความไวอยู่เหรอ ผมกำลังสอนพวกคุณเล่นไอ้นี้อยู่
ผมให้สองคะแนนนะครับ
จะเอาอะไรกันครับ จะเอาอะไร
บางทีจะมีเสียงรบกวนจากน้องผมนะครับ
ไอเจแปนก็เหมือนกันนั่นแหละ
น้องผมเรียกผมว่าไอ้นะครับ
ไม่เอาอะไรเหรอครับ ทำความได้ โอเคไปส่งแก๊สก่อน
ถ้าลงสีมัน ถ้าลงสีแบบ ให้มันมีหงมีหูมีไอ
เดี๋ยวลงแก๊สไปก่อน
ขนหน่อยจะสวยมาก แต่นี่มันจะไม่เหมือนแต่มันไม่ได้ไง โอ้เสียดาย
อะไรระเบิดนะครับตรงนี้เราจะเจอแน่เลย โอเค
เฮ้ยเอ๊ะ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 เมื่อกี้เจอที่ไหนนะไม่ใช่
ไอ้เชี่ยนี่โอ้กูส่ง
ไอ้นี่ยีราฟบ้าอะไรวะเนี่ย
กูส่งน้ำ
อื มจะบ้าแต่กูยีราฟกูก็เละเหมือนกันเนี่ย
ไม่ต้องมาสอนกูกูเคยเล่นไอ้เหี้ย
จะไปกูได้ที่สามว่ะ ไม่ได้นี่สวยจริงนะ หืม
สุดยอด
น่ารักมาก
โอเคทุกคน
หายกูได้เก้าคะแนนนะ
อันนี้ที่ผมส่งมาเองนะครับ
เดี๋ยวคะแนน ทำไมคะแนนกูได้เนี่ย
เงินเดือนออกแล้ว
ทำไมคะแนนผมได้สองร้อยเลยวะเนี่ยถึงหมดแล้วกัน ผมว่าลืม ผมก็เคยเล่นนี่หว่าเกือบเลย เออเอ
ใครมันไม่ได้ทอดวะ
กะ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 เทยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กูมันส่งฝาเนี่ย
กู
แล้วมันส่งฝาได้วะเนี่ยโอ
กูกูกูกระเทยกูกระเทย้ เงี้ยกูกระเทย วาดเดือ วาดง่ายนะ
ไม่ใช่เอา
ถ้าไม่รวมความลึกของน้ำนะ
เอ้ยไม่ได้ไม่ใช่ อะไร
ถ้าไม่
โอ้ ว้าว
มัน
เย่
นี่นะครับมันจะเป็นน้ำ สำหรับผมนะครับจะวาดแค่นี้จริง ถ้าเกิด
เออหนึ่ง
มันไม่สวยอย่างไรหรืออะไรอย่างไร
โอเค
ก็บอกผมได้ในนาทีนี้เลยนะครับ
จะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นอย่างนี้ครับทุกคน
ผมจะหยิบมาแล้วผมไปใช้ไม้
ไม่กลางร่มไอ้นี่
มันจะมีคำหยาบหน่อยนะครับถ้าคำหยาบมันจะ ผมก็ขออภัยเลยนะครับ
ขอโทษนะคะทุกคน แล้วไอ้นี่ล้นมันโอ้ แต่ว่าผมตั้งใจเกิดใหม่นะครับ <laughs> ตายมันโคตร
นี่นะครับ
เสียงโคตรสมจริงเลย
เสียงผมจะเงียบหน่อยนะครับบางที
ตายในเสียงโคตรสมจริงเลย
เสียงผมคือผมจะเงียบหน่อยนึงนะครับ ถ้าเกิดมันเงียบเกินไปก็ผมขอโทษนะที่นี้เลยนะครับ แต่ผมต้องตั้งใจวาดรูปจริงๆถ้าผมเสียงเงียบไปก็ ขอโทษณที่นี้นี่นะครับ ถ้าใครไม่อยากดูก็ปิดคลิปนี้ไปก่อนได้ก็เลยก็ได้นะคะ
โอ้ยลืมลืมไปดูแจ๊บ โอ้ยลืมไปดูแจ๊บนี่ภาคที่สองครับ ลืมไปดูแจ๊บโอ้ย
นี่ตอนแรกนะครับตอนที่สองตอนตอนนั้นผมไม่นับนะครับตอนนั้นผมแทบไม่ได้วาดเลย ผมจะวาดเป็นวงกลมอย่างนี้นะคะ วาดแน่
น้ำน้ำโอเคน้ำน้ำ
แล้วผมก็จะต่อเติม
โอเคเอาหมดเอาหมดไหนเพิ่มมาเอาหมดเอาหมดเลย
อืมตรงนี้ก็ต้อง
เออ ไหนอ่ะ ไปหมดแล้ว
นี่ครับ นี่เกิดนี้นะ ให้ทำก่อน
พอดีว่าจะได้ยินเสียงบ้านข้างๆหน่อยนึงนะครับ
คือบางทีมันก็
บ้านข้างๆเขาตบมือเรียกหมาที่เลี้ยงไว้นะ
จะ ขออภัยนะที่นี้ด้วยนะครับที่มีคำหยาบ
โอ้ตรงไปเลยตรงนั้น
เพราะผมก็
แต่ว่าหลังนี้เหรอ
เชื่อไม่ได้จริง
<laughs> ไม่มีบุษบักมีสวนบุษบักอะ
คือขออภัยที
เดี๋ยวไม่อะไรหรอ
ถ้าคือ
โอเค
นี่นะครับผมก็
พิซซ่ามาส่งครับ ติ้งนอง อืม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  นี่บ้านหลังที่สาม
ผมว่าได้แค่นี้จริงๆนะ ถ้ามันไม่สวยหรืออะไรประการใดก็
ไปเร็วนะเร็ว
ข้าพเจ้าขอโทษ ถ้าไม่สวยประการใดผมจะบูชาเลยครับ ผมจะเป็นการได้การลึกของมันสักนิดนึงนะครับ ถึงแม้ส่วนใหญ่มันก็จะดูไม่ค่อยได้นะ มันจะดูไม่สวยนะครับก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ใครไม่ผมก็เคยบอกไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับว่าใครไม่อยากดูไม่ต้องดูก็ได้นะครับ มันก็แค่การ ว่าลงว่ารูปไปใช้เท่านั้นนะครับ
อืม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 
เวลาใกล้หมดแล้วครับแค่นี้ก็น่าจะสวยพออยู่ แต่มองนะอืมถึงมันจะเหมือนเรือไปของเด็กอนุบาลก็ตาม
แปงแปง แปงแปง
คือถ้าเกิดผมจะเงียบไปสักพักหนึ่งคือผมตั้งใจวาดหรือไม่ก็ผมกำลัง
นี่คือ อีพีที่สามแล้วนะครับ เย่เย่ พอเริ่มคลิปมาผมก็จะไม่มีอะไรเยอะนะครับ
พยายาม เงียบอยู่นะครับ ผมจะพูด
ตกใจเหี้ยอะไร
ตอนที่ผม คือมันจะมีคนพูดคำหยาบอยู่นะครับมันคือน้องผมเองครับ
แรงสุดขีดแล้วจ้าถอดเกียร์ มีอะไรให้ซื้อมา
เปิดมาก็เรือผมเลยเหรอ
อ๋อ อ๋อซื้อกิน
เอ้าผมลืมตัดเส้น
ขอไม่ถือก็ได้ ไปดีกว่า ไปว่าอยู่
ผมต้องฆ่าเลยเหรอครับ อือหือ นี่โอ้โห เนื้อพี่เนาะ เอ้าเอ้า
อันนี้รถกูจะซื้อได้เหรอ
ผมได้ที่สองใช่ไหมครับผมทำไมอ่ะ อืมผมได้ที่สองงั้นเนอะทำไมกันนะ
คืออะไร
หรือเขาว่าน้ำอืมพอแล้วกัน
อยู่ไหนอะ
ไอ้นี่เออ
ฟังหน่อยครับ
บออีดาวปิดอืม ปิดงั้นเหรอ นี่แล้วกัน
ขอบคุณครับผมขอทำใหม่
ถ้าผมเงียบไปสักพักหนึ่งผมจะผมขอโทษนะครับ ผมต้องมีสมาธิในการวาดรูป
แน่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 
ไม่งั้นมันจะไม่สวยครับ
แน่
เมื่อกี้เรื่องเมื่อกี้ผมว่าจะพูดต้องขอโทษที
โอ้ มันก็จะตก
แต่ได้มีเสียงน้องผมมาพูดมากเลยนะครับ
อูหนึ่ง ไปเล่นโทรศัพท์ อูอีอา อูอีอาอูอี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 อูอูอีเอ อู เอ อา อ๋อเอาอะไรเหรอครับ ขอคิดก่อนเหรอครับ อ๋อ นี่เหรอครับ เดินไปนั่งรอได้เลยนะครับ อืม คุณไรหน้า คุณจะเอาอะไร อินนี้
ถ้าเกิดมันผิดหรืออะไรก็ตามผมจะไม่
จะเอานี้ใช่ไหมครับ
รู้เลยเพราะว่ามันบอกว่าภาษาไทยมันอ่านว่าปิด
เดี๋ยวไปนั่งรอก่อนได้เลย ขอคิดก่อนแล้วครับ โอ้ น้ำ นั่งรอได้เลยครับ คุณจะเอาอะไร คุณคิดก่อนเหรอ ของที่โปรดในใจคือ นี่เหรอครับโอเคพิซซ่า โอเคนะครับ ใครมันจะมาอยู่เนี่ยโอ้ อืมอันนี้มันก็ ไม่ โคตรเร็วเลย เอ้ยเอ้ยขอโทษครับ
ผมจะลงแสงลงแสงเงาสักหน่อยนึงนะครับ
ผม คุณลูกค้าอย่าเพิ่งออก มีตังค์ไหมเนี่ยโอ้
ผมจะหาผมจะระบายไปเรื่อยๆนะครับ
นี่นะ เทียบก่อน โอ้ยใครมันเปิดประตูอยู่ตรงนี้ โอเค ใช่เลยครับคุณลูกค้า ไปเลย ตบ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  ลองตรง อันนี้จะเก็บตังค์ ไปแล้ว ไม่ เป็นฉลาด ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม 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 มีใครอยู่ไหมไหม มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหม เย่เย่เย่
ร้านอา ร้านไอ มันก็จะขออภัยหน่อยนึงนะคะ ที่เกมมันโหลดช้ามาก ไม่รู้ว่าเน็ตมันเพราะไม่เสถียรหรืออะไรนะครับ พัง เดี๋ยวขอตัดก่อนนะครับโอเคนะครับมันยังไม่โหลดไม่เสร็จสักทีนะครับ มันใกล้เสร็จแล้วค่ะอืม ให้เอ้ย อืมนี่ห้าอือหือ สี่ถึงหนึ่งคะแนนนี่ห้าคะแนนหมดเลยอือหือ เริ่มเกมต้องค้างไปแล้วแน่ๆ